พี่น้องน้ำมือนี้ก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีน้องใส่ไม้น้ำสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องมือนี้่ใบให้นังใบเอ้สิใบเอ๊ะนังเบิ้งน้องใส่ไหมเออน้องเบิ้งน้องสบายกินยังกินเฟอร์บักกินเฟอร์กินเฟอร์มาเห็นเปลี่ยนแนวแนวกินให้น้องเพิ่นละค่ะมาเบิ้งเห็นพ่อวันน้าเห็ดมือนมันไถไว้น้องเห็ดมันได้าจับแบบไถ ันไดฮะกิลาเฮดโบเป็นบ่บ้าเป็นอืมนี่เป็นบ่าไงนี่ทางเดียวนี่เองโบได้ปรุงบ่ได้ปรุงกีลาอะไรเรกินพักกินยังบ่กินโบกีลาเจ้าก็นิบขี้ต่อนี่นี่นี่เบิ้งเอ้าเอามือไหมเ้งมันโบมีอันมันบบคืออันไหนนะน่ะนี่ตึ๊กเขาอืมอาปากตึ๊บ แม่เรียบร้อยไปน้องนะมันโมเมียนไม่ไม่ทแบบู่นแบบมันไม่จะโมีอันคือของเล็กน้อยน้องจะมีเป็นเป็นบ่วงเป็นยางสอดเข้าไปน้องอลกากอยู่กระปิบป<อ>่ะนะพักพักแก้วโบกินเลยนี่โบกพังไงโบกินมาเบิ้งันเบิ้งเป็นยังไงยูทูปหา้าอันี่นะ่รู้ดูเป็นไงไปฮอตใส่ละ เจ้าเจ้าไ้ถ่ายคลิปวะพ่อถ่ายแต่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายวันโอ้ผู้ติดตาม55คนละเด้อ่อไอ่น้องนะการทับสมถครเยลงทูบลงเลยเจ้าไนเป็นอเฟสมลออนผู้ติดตาม55คนละไอ่น้องะแล้วการรับสมองร200ป้าย2 0สปดา2วันที่ผ่านมาเนาะ ตัวคลิปแรกก็ห้าร้อยป้ายพี่น้องเนาะ,ะแสดงว่าโอ้วิวกับรรมดาและ FC เอฟซีเพิ่นเนี่ยก็ส่วนหลาเอฟซีจะให้เบาเอนะเปลี่ยน Facebook เฟซบุ๊กเพื่อนเป็นภาษาไทยเราพี่น้องเนาะก,ก็เพราะว่าเดี๋ยวอะไรบอเดี๋ยวลองบ่งว่าเพราะว่าเฮาถ้าเฮาเปลี่ยนนะ่ะมันให้หกสิบวันจังเปลี่ยนสื่อได้เธอหนึ่งนะหกสิบวันจะโดนแล้วเนีน่ยนะ พอจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยัดีมงเฟได้เป็นดไทยเป็นลาวอยโอ้โอีอลาคือใส่ชุดงามแท้น่ใส่แต่หมื่อได้ยังไงมันหรอมือจะมากมั้ยหรออ๋อเอ้ยเอ้ยจิตเอ้ยจิตนาเนาะจิตจิตนาะน้องสมัยงามแ <c oughs> พงเพิ่นถามบ่อแอว่าน้องสมัยว่าก็เพิ่นว่าอันคอยแพงเจ้าเด้อเราเพิ่นถามว่าบ่อแอเพิ่นว่า แพงแปลว่ายัางนี้ก็เริ่มบอกแพงก็แปลว่ารักอะไรนะนอกใาไม่บอกว่ารักเด้อไอเหี้ยเด้อรักกิ่นงามไหมรดมเข้าบอดเด้อเนี่ยนะชดชดกินดีดีกิ่นงามเลยจุดเบ็ดเร้อยเฮ้ย11โมงแล้วม่เช้านกากินข้าวอย่างนี้แหละอ๋อไม่ต้งทิ้งอพอจะเอารถรถนาไปเชื่อแล้วจะจาจีตอกกันนั่นนะเดยว ตะปูแปดกับมันโลถ่ายสิบปลาพันนึงบอกประมาณประมาสิบปายก็ช้เงินให้พอคนเสืนตะปูตอกนันเนาะแต่ผมมีเงินเลยบอนอกใใหม่ผมมีเงินบอะฮะไม่เห็นบอเคนอกใใหม่ตัวบอ๊จ้ะนเ่อเอาเอาตะปูยังแน่นะพ่อ ตัแปะกับตัวชิบกูแปะกับตัวชิบสี่สิบพันก็น่าจะพอพอคนไปซื้ออันนั้นตัวเดียวนี่หรือเปล่ปนัลดไปยังแล้วกันบ่าวอยู่เฮือนเฮือนเจ้าผู้เดียวกันหีหลอกแล้วเจ้าไปปะอะไรอืมเนาะไปไปกวาดตลาดนีิลาเห็ดนิลากวาดวานอืม มากเนี่ยในเบากินได้อยู่บ้านนี่ยนะได้มาคิดดาเขามาคิดาบ่มันมันก็แซ่บอยู่บ่านละแทกอืมกินมักคิดาหรือมักฝรั่งเขาภาษาไทยเออเนะังมักคิดาอืมน้อยเออโอมานภาษาลาวเอนมักคิดาชื่อมบ้างไหมน่นนะอืมอืมฉ่ำอืมฉ่ำอืม พี่ดาเอ็งดูชมมันก็แซ่บวล้วให้ในปั่นเป่าซีบโน้ตเป็นยังไงมันบได้ปบูงมาอย่างแซ่บทุบ,บนบนะอืะอบริบูงเลยเอดหลยวมันบได้เผ็ดบ่อือคือคือเด็ดนะว่านั่นมันยาวสดปะก็คือเรใส่ไม่ถูกอะ่ะจ้ม่ใส่ไม่ได้เป็นไนงะเดี๋ยวตรงเฮียนเฮียนนั่นนั่นว่าเฮียนใส่หรอวะเฮียนไม,ม่ขาวเฮียนอืมบอกถึงว่านี่เนาเฮียนคลิปเฮียนเข็มจับคือบ้าอ่ะ เป็นบบอะไรเบาฉอดน้องบอ,นอแบบลน่ะไหมครัมาตั้งเอามาเก้เก,ก๊อืมนี่แคบบอโดยชิล่าพยายามเฮียนหน่อยเด้อแต่ว่าเจ้าเจ้าก็มีชุดชุดหนังเฮียนอยู่บ่อยละอืมเอฟซีนี่แม่ฮะการเป็นแบบนี้ก็ต้องกินกะปิแม่นมาเบากินโบเป็ดได้เบานะเบาโบกินกะปิมันเหม็น กิล่าหมักอยู่บ่อโอ้บงเป็นขีบอันอันนี้เนาะ <c oughs> บงเป็นขีบอันเส้นนั่นครับเปียกพี่น้องเนาะแต่ภาษาไทยกันน่าจะเคิร์นเนี่ยก้ยจับบ่กพี่น้องเนาะใบกระบอกหัวน้ำพันคือมาพ่อเห้อ,อกกนกอล์ฟของนคนละถุงพี่น้องเนาะแต่เบแอร์ก็กิดข้าวมาแล้วจะมากินมักกิด่าแต่ว่ามันก็เป็นแมงนะพี่น้องมันเป็นแมงเป็นอย่างนั้แล้วเจ้าพี่ขับว่ะ บ่อเบ้ากินมาแล้ว11โมงแหละเบ้าก็กินแล้วเบ้ากับบอยู่แล้วยันบอมีแห้งมาหาเจ้าเป็นเจ้า่าะนะถ้าบอกสิต้มไก่ปันเบ้าว่าจะไม่เฮ็ดบันไดซ้อยเจ้าสิต้มไก่ปันค่อยกินบอมีไก่เนอะแต้าบว่าสิต้มไก่เนาะว่าให้เบ้าไม่มาเฮ็ดบันไดซ้อยเพราะไ่น้องเจาบอว่าจะต้มไก่ให้กินนะ เออมาให้กันได้สวยห้งพอดีเห็นเต็มกลไกอือดีลากับไปหาไก่มาให้เบ้าแหละบากเย็ดชอยพ่อเจาะเลยบอกว่านิบๆไปพี่นะคือเบา้าคือเบ้าบอกมึงิึงเบ้าที่สดให้ในนี่จับจับมาจับดีๆเลยมันง่ายพอจับให้มันเท่าๆกันเอาหีบกึบขลับไปนิบ,นบนนม,ม,มันแห้งอือมันมันเนนะ้นมันยาวพี่น้องนะเ้นมันยาวเนะเลยว่า แม่นเนาะนี่แค่ honey, นี่แบนนบนี้นี่มันนั่นบอคำบอหน้าอีลากับปั้นปั้นเนาะเด้ <c oughs> อปั้นเนาเอามันลงมานี่แล้วก็ปั้นเอาเนี่ยปั้นเาอนาะยังได้ไล่เด้อนี่บักใหญ่หนีง่งอาปากไหมบ้าว่า,าขี่เลียงมือจับขี่เลียงมือเ <c oughs> <c oughs> ออขี่เลียงมือบป่าเนี่ยมือบป่ากังามอยู่ช่างว่าแท้คนเท่าไงโอ้ลืมไปได้เบาบ่าได้ลลางมือโอ้ <c oughs> บ่าวไปเข้าหของนามามาจับมาจับคน่้ามาสากาจกด่างจะมาว้าวจเจ้าของนาแลเจ้มาสุดเกินเจ้มาจับกนได้มาว้าว่าใส่ละเียน้องน้อพิ่ง้น้องใส่ม่คิดตู้น่ะบ่าวอยเื้อเอเเข้าไปเห็เ้าไปเห็ง่ อืมอืมแค่บบเหรอพ่อจะแป,ออป,ปะเอาด้วยสไปซื้อกับปุ๊บบอมักจะจาในพอน่อเจ้าไปเอามาใส่ม่องมาถ่าทังอืมให้ไปนองจำมาการมื้อนีกอ่กัมาหาน้องคือเก่าพม่นอ้องว่าวะจะแล้วว่าจะมาเฮ็ดนั่น บันไดซะพ่อเพื่อนไว้นอนแล้วก็วบอยกน้องคนว่าให้หาใกล้ตุ่มเนอะก็เลยว่าสิมาเห็ดบันไดซอยเพื่อนทอไว้นอนเนาะก็ให้พ่อเพื่อนไปซื้อเล็กตะปูมาตอกอันตัวบันไดนี่อยู่ไว้นอนเลเนาะก็เดี๋ยวไปสีผ้าไปเบิ่งตอนพ่อเพื่อนตอกบันไดตอกกันอย่างไว้นอนาะตอกอันตะปูเพราะว่าเพื่อนกะรอสร้างเพื่อนอ๋อแน่สายโทรมาอ๋อตาเพื่อน เอฟซีโทรมาพ่อน้องเอฟซีโทรมาพ่อน uh, ้องเอฟซีน้องก็มาจากประเทศไทยน้องสายไหมโอยู่โอ้แม่แม่อยู่จังหวัดใดน้อเนี่ยเนาะจังหวัดลอยเอฟจ้าโอ้แม่สาแฟนครับน้องสายไหมตัวนี้เอฟซีโดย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 หนำไม่ท่วมบ่แม่อยู่ฝั่งใครหนำไม่ถ่วงโมจะพูดนะพ่อพี่หน้ามีหยังแครงแห้งไม่ค่อจะได้ไปได้กินเ่า แม่แม่ขึ้กันกันแถวบ้านบ่อเอบ๋บ่อเอกับโบมีน้ำคือกันเนาะประจังได้เปล่งซันบ้านน้องสายไหนม,มีน้ำบ่เน,นี่ยนะบ่อพ่นกระดูดดูดดำคือกันในดูดน้ำอย่างดำขึ้กันโอ้โอ้บ่อเอ,ขอ๋ข้างหน้าเขาโดนละเบ่หาก็เข้ามาว่างประมาณได้อยู่ประมาณที่ผ่านาทีเพราะว่าเข้ามาเบิ่งเพิ่นไอ๋เ็ดบันไดเห็นพ่อเพิ่นเฮ็ดบันได โอเคโอเคบายบายแล้วบายบายด้วย FC โอ้เจ้าหนีหมดต้องมันด่าด้แฟนคลับตัวจิ๋วเฮานี่พ่อแม่น่องนะนะไผรโทรมาอีกนะเพิ่นโทรพเพิ่นโทรพีชผันโทรพีชผันวางแล้วเพิ่นวางแล้วทีโทรมาดอกเพิ่นมะ โอ้น oh, like ้องใส่ใหม่โบรำมาดาวให้น้องนะ FC ฟังไทยหลายคักพอยพี่นอกเห็นเนาะนี่แหละ FC หลายในแบ่งบันเบาในก๊วยเบ่งเ่ยเบ่ง FC เจ้านะใช่แบ่งเบาเราโบมีคนโทรหาใครเบาเนี่ยล่ะนะโทรศัพท์เบากับโบมีคนโทรหาปั่นค่อยในก๊วยเห็นไหมกันให้ค่อยเนี่ยจะลอยคนหรือพันคนเนี่ยเต้นนี่เอาหายแดดเต้นนี่อืมโบเอาเอานี่ละกินกลิ่นนะกัน พ่อเจ้าคือไปเชื้อตะปูดนแน่พี่น้องเนาะ FC จากล้อเอสพ่อพี่น้องนะเพิ่นโทรมาเล่นน้ำนองเพิ่นกะเห็นว่าแอร์โยพี่น้องเนาะก็เลยคุยน้ำกันนิดหน่อยพี่น้องเไยเนาะกะสิรอไอ้เบิ้งไอ้พ่อเพิ่นนั่นตอกอันนั่นกันเนาะตอกไอ้มันได้แล้วกะบอกไอใส่บุหรี่กะสิเมื่อใช่ีิมบ้างฮึ้มพริันมันหลุดแท้เอาใส่บ่วงก็ได้ใส่บ่วงนันให้ให้เบ้าก็ได้ เราจะตักไลาเบาก,บกับกินค่าคอตัวน่ะอาจาังไจังไหมซีมบึงเบาบอกเ,ยเกคยช<อ>ีมัวเด้บอกเคยวางหัวเสียบแบบปบอืมอ่ามันหลุดล่ะลุกๆ,ๆปัดลอือีล่ะนั่นดีล่าใช่บอดี okay. โอเคตักับสบดล่ายระวงังนั่งนั่งนั่งลมันมันเสียนน่นมันสีเหน้ยมันสีเหีียมจะจนั่งลงใช้อันตะเกียบมันนึงไปเวลาเฮียนขีเ้อใหญ่มาเจ้าสีบอนั่นละ มักซิดาว่าเพื่นมักซิดาในกาจักอีหยังห้อยหนองเนาะแต่กระเสียบอยู่เลยเบาบๆกินกะปิอีละใช่ไโทษขอโทษขอโทษเบาๆกินแบบนั้นมันม็นมันเหม็นเบาๆเบาๆโบเคยกินกะปิห้อยหนอนเนาะเบาไวอิลาหอมบะอ่าดมอืบอดมอิลามักอีลากินเลยยอมรับอันน em. ี้เนาะเบาๆโบกินกะปิห้อยหนอนเนาะมันเหม็นอีหละเบาบๆมักขอโทษ ดิลายกินรถดิลายกินได้กินอืมก่โอเคพอน้องนะก่รอเดี๋ยวรอพ่อพ่นมาแต่สิทธายนั่นไอ้ตอนวันต่อวันไหนให้เบิ้งพอน้องเนาะน้องน้องสายใหม่ก็กินข้าวอิ่มแล้วน้องหลานเนาะตอนนี้ก่เพ่นก่นั่นเนาะเพ่นก่าอมข้าวอีกแล้วพอน้องนะให้พ่นยุ่ธเนี่ยนะแจ็คกังในมีแต่อมข้าวพ่อเพ่นก่เมื่อยเมื่อยให้ไม่อย่างนั้น ใส่เบิ่งมันมีบอเห่าเนี่ยนะโอ้มันจะหกตัวมือละนะโตโตน้อยบอโตบักใหญ่ใส่ก้นท่อแบบนี้มันก็ต้องโกนแล้วอีหลักมุดเลยความงามใช่เบิ่งเบิ่งหันหันไหมมุดเลยความงามจ้ะเนี่ยโกนในหล่กเลยทำมันบ่เซาได้ใสากอเออพญามแบบสะหัวบ่อยๆกันนั่นเนาะ มันหนักไข่ไข่มันหนักบอลน,นะมันโอ้ไข่มีอยู่ได้ไงนแสะดงว่ามันยังมีแม่มันอยู่ได้ไงแม่ดดแม่รงจะไข่ย,ยังอืมเพไข่มันยังแตกตับแตกตับเลย <c oughs> โกนได้ล่ะโกนทิ่มหน้าผมเลยนะ <c oughs> ตัดบ่ <c oughs> เป็นยังีงเท้าเขาใส่เขาอะเ <c oughs> ตัวนี้คือเลื่อมแมพอยู่ใช่ไหมนี่แต่ แต่ว่าเฮาอวีเฮาอย่างนี้มันกาออกบ่พ่อแม่มันออกแล้วโอ้ไข่มันนะเจ้าหญิ้าเจ็ดนี่ได้ผลไม้เจ้าสีหาหันเฮาบ่เจ่าหญข้เจ็ดนี่ได้บอกให้ได้จ้ะอายุออกเจ้าก็อายุออกแล้วก็เด็ดโอ้เป็นขั้นบ่แม่มันหรือไข่มันไข่มันไม่ไข่เฮาบ่ไข่เฮาหรือไข่มันไข่มันไข่มันมีจะบ่เบิ้งเบิ้งหันดังไหม ผมยองมาแล้วเยนะเพราะมาสีดำคือซีแคลเพราะมสีดำงคือซียวผมเจ้าซีดังใหงบบยองผมยองผมบ่เฮ็ดดีละผมเยีเสีย <c oughs> จอยังน้อยอยูอย่ใหญ่จังเฮ็ดเดอ้อโบมีได้หลายไม่มีตมแต่ไข่มันไข่มะตกว้ายมือใหม่มาเบิ้งเขียนเบเิ้ลกเขึ้นเอ้ ทงผมเปลี่ยนเปลี่ยนทรงผมไม่เนี่ยนะบอฮอยเบิ้งบยีวีหน้าไม่ต้องเบลืงอาบนะหน้ามออาบบอฮะฮเบิงไนหูจังพ่อแล้วแะงามเนี่หูเจ้าเนี่ยเบิ้งไห้เอฟซีเบิ้งน้หูเจ้านี่นะบอมีเดิอันนั้นน้อยๆเบื่อเสียทั้งย่าเจ้าเป็ี่ยนหญยง่จะต้องอาบน้ำเ้อได้เลอเ้ฮฮบมีไดเแให้อาบน้ำตัวสะอาดสาดแล้วบ แมนอาบน้ำหาอย่างนี้นมันโบเห็นน่งจังมันย้ายขาวๆอย่างนี้นะ,นะมันโบมีกันโบนั่นนะเบิ่งปัดของผมให้มันงามเนี่ยเอาไข่มันเพราะน้มันจังแสเอาไข่ไมันมีแต่ตัดออกแล้วไงล่ะต,ต,ตัดผมก็มอย่างมีมึ่งทอมนะ <laughs> น,นั่นเห็นม, <c oughs> มัดพิดเครื่องกาแฟเฟรนด์นี่นี่นี่อย่างนี้ยังนอยางนี้เขาเห็นอะไรนี่มันมา เนาะมันเป็นน้ำแอปมันมันเป็นนะำเขาคง,งมีทั่วไปอันนี้นะมันนะทันบอลนะฮาลบทิ่มก็ได้ตัวนี้นะมันเป็นแอปตัวไหนก็มันน้องส่ใหม่แบบลดลดอย่างมาแบบมัวบอลอะไรยังไงฮะไปละไล่นี่นี่นี่นลบโมรุ่นนะลบทิมก็ได้พอลบไปได้ฮะเดี๋ยวเราจังสีลบให้ไวนไหน่อยเนาะอ๋อไปลบลบน้องใายใหม่ลดมาบ่มอนะโหลดฉพนะมัวน้อง ถอนการติดตั้งเล็กน้อยโอ้เขาจำลงเลยมันน่าเดอเองเนาะนี่บอลมีแต่เกนไปเกิร์มผมไปไปเล่นน่องน่องเล่นเกมนั่นอย่างเนาะยอมมวยเลยเอาเจ้าเจ้าบริโต้เฮ็ดบอลหรือวันท่านท่าช่างูบริมาสวรรค์เอาสวรรค์วันเลยแล้วก็เอาตะปูดันลงไปโอ้ไปตอวุ้นจีกันใหม่อ่างโบะมันเลยมอนมัน ใครยนงรับอกับพ่อตัวเองอย่เนาะโหดีจังเลยการร่วมกันจังในการเนาะบ้านจถือกันได้อยู่ร่วมกันือเฉยพวกเพื่อนคอยยังมาเข่าใกล้เขามาเข่าอยู่ใครอยู่มันไหนเมื่อคือไอ้นาะอยู่เนาะเจ้ามีกินกับมีบ่มีเรื่องของเจ้านะตะกี้พนบอกว่าซอยมือเข่ากินนี่ขอเข่าให้เธอปั้นขอใหให้เจ้าเหรอนะถ้าเข่าให้เธอถวยงนมันเป็นเพื่อน มรรักก็เออนเขาหมดเยืมเงินแล้วเขายืมเขาบ่ได้แล้วเขาเัมือจเขายืมเขาได้อองุ่อายืมเงินชามเชนจีเซนเขาให้โง่เขาล้มันลิตรหนึ่งใส่หลดไทนาสีไทนาเขายังบ่ให้เมื่อถืนะะะะ after, อันไหมบ่นห้ามโมีม้เาไปยืมเพิ่นอะไยางไน้บ่บ่มบ่บ่ให้กล่าวถึงละยืมเนพอหรือบ่ไม่เขาแล้จ้างจ้าพอสอ่สารล้านคน่ะเจ้าจะเห็นไหมคะ เรื่องมูลมังเลยผิดกันเลยเนอะเรื่องมูลเรื่องมังเขาบุปผานหาดินนี่ก็อยู่ไปชื่อบโดินกอดเองเลยนี่ยแต่ว่ากะทั่งเป็นของของพ่อแบบอันนั้นเนาะพ่อธรรมดานี่ยผมมีชิดพ่อมูลหรือมูลพูดของแม่เดิอืมกต่ไม่นแนวมันแล้วนี่พ่อยังบื่อยากหายจะเต้นบ่อนนะ เบิ่งกะโอเคพอพี่น้องเนาะกะสิได้ขอโตเบิ่งผพวกรัมบะเอ้พวกราลาแน้วก็นะวอไปใส่อีกแล้วก็มืออย่างเราแล้วเนาะเอ้ยมือจะว่างอ่ะเอ้ยปั้นนั่นอ๋อเ่าเป็นนังเป็นนังเบิ่งงามยี่ห่อไหนงามนั่นงามแล้วกันปั้นนั่นว่าปั้นนั่นขี้ปั้นเผื่อให้เพิ่นเนาะอันดัมือเจ้าบรสสะอาดมือเป็นพวกมือบุญยากอเหยียดมือเออเพิ่นก็ว่าว่าเขาเจ้ากันได้โอยจุกเข้าให้ มูปะหยาแมือ่อเียดมาเร็วมาลาก่านมูส้มก่อนหนล่ะมาลาก่อนเ้วเอาลาก่อนพ่อยเบืงลากก่อนพ่อยเบื้งอะสบายดีมึอนี่กะน้องสบายก็บอเอเขาโตไปก่อนเด้อมึอนี่น้องสบายมึงแล้วละกันนัอง่างนั้กับบอสบาดีบอกออดีดอเอก็ชิได้เขาโตลากก่อนเนาะ บายบายโอเคบายบายจุบก <Ooh>. okay. ันแล้วจุบกันจุบๆได้ไหมอืมโอเคไ้น้องเนาะกาสิได้ไปพราะว่าพ่อวันวานลงบันไดกะรอสั่งเพิ่นมาเห็ดเนาะกาให้เอาสว่านเมื่อวันมันต้องได้แบบเอาสว่านเจาะไอ้น้ำร่องแล้วก็ตอกตะปูลงไปให้น้องเนาะกับใ้เซาบุรีกะบ็ได้ให้เห็นช้ำให้น้องเนาะกะรอพ่อเพิ่นมาตัดแรงเพราะอะไรให้น้องเนาะกะบใ้เซาบุรีกาก็สิได้ขอตัว กลับก่อนพังตทองเลยเนาะกับก็กลับเข้ามาสบ,บายดียสบ,บายดีโอเคนั่ง